โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ห้องซีตู่เอฟเอฟนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา แจกโค้ด Free Fire นะครับ เป็นคาตานะไฟแล้วก็ท่าปักธงนะครับผม แล้วก็เป็นท่ามอไซค์นะครับ แล้วก็เป็นท่า อื่นๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับ โอเค ก็ โอ้ ถือว่าเท่นะครับ ดีไซน์ของเขาอันนี้ผมจะแจกเป็นคาตานะไฟแบบนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะผมด้วยนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ชุดนี้ก็ เหมือนเดิมครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะสุ่มแจกเพชรนะครับ ก็จะสุ่มแจกเพชรนะครับผม ใครที่ได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับผม โอเคนะครับ ใครได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ผมจะแจกสิบคนนะครับ จะแจกสิบคนต้นไปนะครับ แจกสิบคนนะครับผม สิบคนได้เลยนะครับสิบคน โอเค แต่ผมอยากได้ชุดนี้ แล้วก็ใครที่อยากได้ ชุดนี้นะครับ ผมจะแจก พันเพชรนะครับ คุณสุ่มได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ชุดนี้นะครับ ให้คอมเมนต์นะครับผม ก็ใครอยากได้ชุดนี้นะครับผม คนละพันเพชรนะครับ สุ่มเลยครับ คุณสุ่มได้หมดเลยนะครับ
Falling is
โอเคนะครับ ก็แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นใครที่อยากได้สิทธิ์เลื่อนขั้นนะครับ หนึ่งพันเพชรนะครับ ผมก็จะแจกนะครับ แจกสิบรางวัลนะครับผม ใครที่ได้นะครับ โอเค ใครที่ได้ที่สิบนะครับ จะได้ที่สิบก็จะได้เป็นสี่ร้อยเพชรนะครับ ใครที่ได้ที่สิบนะครับ จะได้ สี่ร้อยสิบเพชร ใครที่ได้ที่เก้านะครับ ก็จะได้ห้าร้อยเพชรนะครับ ใครได้ที่หนึ่งก็จะได้เป็นพันเพชรเลยนะครับ ที่สองก็จะพันเพชรนะครับ ที่สามก็จะเก้าร้อยเพชรนะครับ ที่สองก็จะแบบ ที่สี่ก็จะเป็น แปดร้อยเพชรนะครับ ที่ห้าจะเป็นเจ็ดร้อยเพชรนะครับ ที่ทุกคนก็ไล่กันเอานะครับ ผมจะเติมให้จำนวนนี้นะครับไม่งั้นก็ หนึ่งพันเพชรหมดรางวัลเลยนะครับ โอเคถ้าทุกคนคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืม ทำตามกฎกติกาเลยนะครับ โอเคนะครับ บาย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมเลยนะครับ บ๊ายบาย